กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอบัง กลับมาอยู่กับเกม Maid of Sker part ที่ สาม แล้วนะครับผมหลังจากการที่เรานั่นได้คุยกับอลิซาเบธไปนะครับผมเรื่องของ คุณพ่อนะฮะที่ มีปากเสียงกับทางด้านของอับราฮัมนั่นเอง คือผมจะสรุปเรื่องราวย่อๆให้จาก part ที่แล้วนะ ตอนสุดท้ายที่เขาคุยกันก่อนที่ผมจะจบคลิปนะผมคือ เหมือนทางด้านของตัวพ่อเนี่ยเขาอยากจะบูรณะ โรงแรมนี้กลับคืนมาใช่ไหมแล้วปัญหาคือเขาเนี่ย พอเริ่มบูรณะวางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขามีอาการแปลกๆครับผมเริ่มพูดภาษาที่ไม่รู้จัก เริ่มทะเลาะกับทางด้านของแอบราแฮม แล้วก็เริ่มบังคับลูกของตัวเองให้เป็นเหมือนแม่นะครับผม แล้วก็ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อเขาอาจจะโดนเรื่องทางด้านของวิญญาณนี้ครอบเข้าสิงหรือเปล่านะฮะ เราก็ต้องไปติดตามเรื่องกันต่อไปแล้วกันนะครับผม ซึ่งเพลงทำไมมันดังอย่างนี้วะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะผมในการ เปิดประตูออกไป อย่านะอ่ารอดฮะไป เสียงเพลงดังมากเลยอะ แต่เขาเบาแล้วเนาะ โอเคฮะ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมเราขอเช็คก่อน ไม่มี โอ้โหทำไมมันมืดจังเนี่ยผมเฮ้ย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  เดี๋ยวน้ำชมมันมืดจังวะ เฮ้ยเฮ้ย ขอร้องอย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยมีศพคนตายด้วยเหรอ เป็นอะไรปะเนี่ย เอานึกว่าศพเป็นรูปปั้นนะ ตกใจหมดเลยนึกว่านึกว่ามันขยับนะ เฮ้ยทำไมเสียงเพลงดังอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลยฮะมันขว้าง ตะกี้เหมือนมันขว้างดักทางเราไว้อ่ะ เอ้ย ผมว่าไอ้เนี่ยน่าจะเป็นพิษโดนเราอาจจะเลือดลดหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกไปออกไปขอร้องอย่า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  โอเค ค่อยๆไปนะ อุ๊ย มันได้ยินเสียงแล้ว โอเค ใจเย็นนะใจเย็นนะ ผมผมว่าแล้วมันมันเป็นพิษอย่างเงี้ย โอเคไปสักที เสียงขึ้นดนตรีฮะ เก็บก่อน มามาทางนี้แล้วกันนะ อุ้ย รูปปั้นนะรูปปั้น มันมีเหมือน อุ้ย ผมจะไม่มองแล้วกันนะ ตอนนี้คือเสียงอยู่รอบๆตัวผมเลยฮะ ไม่แน่ใจว่า จะซ้ายหรือขวาดี โอ๊ยกระตุกนิดนึงครับผม แต่เสียงทางขวาเนี่ยชัดมาก โอเคโอเคใจเย็นนะ เราค่อยๆไปนะผม นี่ไงผมว่าแล้ว เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยใจเย็นดิ อ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นกลับไปแล้วโอเค เดี๋ยวรอไอ้นี่ฮะ เฮ้ยหยุดทำไม โอเคโอเคโอเค ผมว่าผมว่าเราควรตามมันไปดีไหมวะ ขวาร้ายซ้ายดี แต่ว่าผมอยากไปซ้ายก่อนอะ คือมันมีอะไรให้เก็บเปล่า มันเหมือนมันเหมือนเป็นทางที่เรา น่าจะเดินแล้วตันตันตอนแรกนะครับผม ขอแอบแป๊บนึงนะ อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นรีบไปซะ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางโน้น ไปเลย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  ไม่ได้ยินนะ โอเค หยุดทำไมอ่ะเพื่อน เราต้องมาเช็คก่อน เพื่อความปลอดภัย ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับผม โอเคเราต้องกลับใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยทันปะวะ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  ผมว่าทันว่ะต้องเสี่ยง ผมว่าทัน โอเค รีบไปซะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหยุดแน่เลย เอาไม่หยุด สวย โชคดีเว้ย โอเคตรงโอเคผมตรงนี้เรารอดมาได้อย่างง่ายดายอะยังไม่ยากเย็นเท่าไหร่เนาะ ซึ่งเสียงเพลงนี่ไม่ใช่เสียงเพลงเสียงเพลงนี่ก็แบบก็บิวอารมณ์มากเลย เราก็ต้องไปต่อซ้ายขวาหน้า ขวาก็มี ซ้ายก็มีฮะ ซ้ายตันใช่ป่ะเอ้ยเอ้ยไม่ตันนี่หว่า ซึ่งก็วนมาทางขวานี้ได้ ก็คือทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจะเอ๋ทำไมเนี่ย โอ้โหมันมาด้วยเว้ย เฮ้ย มาทำไมวะเนี่ย เหมือนมันรู้ว่าเรามันมันรู้ว่าเราอยู่ไหนตลอดเวลาเลยว่ะ คือมันอันตรายมากอะขวาตัน เฮ้ยมีเสียงมือถือฮะ เหมือนโดนฟันแขนไปเลยตุ๊กตาเออรูปปั้นตัวตัวตัวเนี้ย ผมว่านะออกไปออกออกไปจะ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 เอ๋ปะวะ คงไม่หรอกเนาะ โอ้ โอเคมันไปแล้ว เสียงมือถือมาจากฝั่งซ้าย นี่ครับนี่ครับผมประมาณประมาณประมาณตรงนี้เนาะเสียงมือถือ เหมือนน่าจะอลิซาเบธโทรมานะครับผม เฮ้ยมีเสียงเครื่องดนตรีด้วย ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นไม่ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ทำไมเนี่ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคน่าจะรอดอยู่แหละ ไปทางซ้ายเนาะ โอเคเราไปทางซ้ายแล้วกัน ป้ายเขียนว่าอะไรอะ Sker Point น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าผมว่าน่าจะคล้ายๆกับ เหมือนเป็นเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนส่วนที่ยื่นออกไปจากท่าเรือป่ะ ผมก็จำไม่ได้นะ เปิดก่อนนะ โอ้เราเราได้แผนที่การ์เด้นมาแล้วนี่ไง ใช่ปะ เดี๋ยวนะเราเลือกแผนที่ดูไม่ได้เหรอ เนี่ยผมว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปทางนี้เนาะนี่แล้วก็แล้วก็มาตรงนี้นะ น่าจะใช่ตรงนี้แหละเป็นกระบอก มาเรารับมือถือก่อนแล้วกันอลิซาเบธอลิซาเบธยังอยู่ไหมเนี่ย
Thomas!
โทมัส
Yes, yes, I'm fine.
ยังอยู่ยังอยู่สบายดี
But I feared the worst had happened.
โอ้ฉันนึกว่าเกิดอะไรขึ้นคุณกับคุณไปซะแล้ว
You were gone so long.
เพราะว่าคุณหายไปนานมาก
I dreaded that you'd been taken too.
ฉันนึกว่าคุณถูกจับไปด้วยเหมือนกัน อืม ฉันเห็นหมาด้วยอ่ะ
Oh,
โอ้
that must be Calliope,
น่าจะเป็นชื่อ โคไลบี้
my late mother's dog.
หมาตัวหมาตัวสุดท้ายของแม่ฉันน่ะ
I'd so hoped she was safe.
ฉันหวังว่าเธอจะปลอดภัยนะ
I had good reason to suspect that my uncle had disposed of her.
ฉัน เอ้าแปลไม่ทันชิบหาย อันนี้แล้วกันอันสุดท้ายละ
My God.
พระเจ้าช่วย
Dear Lord, have mercy. What are they trying to do?
พวกมันพยายามทำอะไรกันแน่เนี่ย
That poor wretched soul.
ก็คือเหมือนอันนี้น่าจะอธิบายเหมือนกับ ตอนที่
You must be on your guard, Thomas.
อะไรเนี่ย
You can't let them catch you.
คุณอย่าปล่อยให้มันจับตัวคุณได้นะ โอเคเรียบร้อย
It is so good to hear your voice again.
แล้วมันดีมากเลยที่ยินเสียงคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเหมือนตอนสุดท้ายเนี่ยเขาน่าจะบอกเกี่ยวกับว่า ผู้ชายคนนั้นนะที่โดนจับกรอกน้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าน้ำหรืออะไรนะ ที่โดนจับไปนั่นแหละ เขาก็ถูก เล่าให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ผมจะทางนี้แล้วกัน อุ้ย โอ้ย เหมือนรีบอะ ตกใจหมดเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้มาโจรเข้าบ้านเหรอ ไอหมานี่ ตกใจหมดเลยนะตะเกีย ต่อไปนะเราต่อไปเราต้องไปที่ Sker Point นะ โอ้มันแดงอีกแล้วอ่ะ มีมีทูบเอ้ยมีพวก ที่เขาจุดไฟไว้อีกแล้วนะผมเป็นทางเดิน ผมไม่กล้าวิ่งนะกลัว เผื่อมันโผล่มา นี่มันนี่น่าจะเป็นที่อ๋อกับดัก กับดักหมีนี่ว่า แปลกจังเอามาทำอุ้ย อ้าวเสียงหมานี่เป็นไรวะเนี่ย ฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ย เอ้ยไม่ไม่ไม่หมาร้องอ่ะ อุ้ยกับดักหมีผมจะไม่เหยียบนะ เดี๋ยวบอกนะว่าหมาโดนกับดักหมีอ่ะ แน่เลย อยู่ไหนอ่ะ เอานี่ไง อ้าวจริงด้วยเป็นไงล่ะ นี่แหละครับผมการที่ทำให้เราตกใจก็เลยโดนกับดักหมีนะอ่ะเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวช่วย มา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  เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง อย่ากัดเราโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทำไมเฮ้ย เดี๋ยวมันมาหา ตกใจหมดเลย น่ารักจัง <laughs> ช่วยมาเร็วสิ รอแล้วใช่เปล่าเป็นไรเปล่า เรามีหมาคู่ใจแล้ว อ้าว ไปซะแล้ว ก็นึกว่าจะมาด้วยกัน นี่ไงจะถึงแล้ว ใช่ไหม เข้าไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราเข้าไงเนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะ เอ้า งงเลย อ่า ไม่มีอะไรให้หมุนด้วย ไม่มีอะไรให้หมุนเหมือนกัน ทางไหนอะเนี่ย นั่นน่ะผมต้องเข้าไปข้างในฮะ ซึ่งประตูมันเปิดไม่ได้เว้ย ฮัลโหลประตู อ๋อนี่ไง เราเราอาจจะต้องดึงนี่ใช่ไหม อ้าว ดึง อย่าโผล่มานะขอร้อง อีกอันหนึ่งฮะ ดึง เปิดยัง ไม่เปิดเว้ย โอ้โหพระเจ้า อ่ะ เราลองลองดูแบบนี้แล้วกันเนาะผมอาจจะต้องสุ่มไปใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมีตัวอักษรเยอะมา W มันมีมันมีพวกตัวอักษรด้วยอ๋อนี่ไงตัวอักษรข้างบนผมเจอแล้ว E โอเค ต้องกด E เนาะ แล้วไงต่อ N แล้วก็ E อีกเหรอ ยังไงวะเนี่ย อ๋อ W ไงโอเค ได้แล้วเว้ย แล้วก็อะไรต่อ E เหรอ โอเค อ้าวผ่านยัง A N ได้แล้วเว้ย อะไรเอ่ย นี่ไง cylinder อย่าผมมานะ ขากลับอะ ผมว่าเราจะต้องกลับมานี่แล้วก็เข้านี่ใช่ไหม โอเค ผมว่านะขากลับเราจะต้องได้ได้ได้วิ่งแน่เลยว่ะ ผมว่าดูจากตัวทรงเกมแล้วนะ มันน่าจะให้เราวิ่งแน่เลยผมว่า ผมก็ไม่แน่ใจฮะเราเราต้องมาลุ้นกัน แต่ผมจะพยายามไม่เลิกลัก พยายามเดินก่อนแล้วกันเนาะ อย่าวิ่งเลยดีกว่า กระดักหมีอะ ระวังด้วย โอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะมีหมาเห่าตะกี้ไง แล้วก็ทั้งเสียงกระดิ่ง พูดไม่ทันขาดคำ เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มามาถึงนี่แล้วเหรอครับเพื่อนเอ้ย ทำไมได้ยินเสียงระฆังหรือไง เฮ้ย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  ตกใจหมดนึกว่าจะหันหลังมา ไม่ต้องหันมาก็ได้นะ โอเคเราค่อยๆไปเนาะ เช็คซิแผนที่โอเคครับผมเดินตรงไปทางเดียวกันนั่นแหละกับทางที่มันมา แสดงว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ปลอดภัยนะเพราะว่ามันน่าจะเข้ามายังสถานที่ที่เราเข้าไปคุยกับอลิซาเบธแล้วนะ สวยแล้วไงเอ๊ะ ไม่ได้หรอกครับ โอเคเรียบร้อย ปิดประตู โอเค ไหนลองคุยกับผมอยากลองคุยอีกทีหนึ่งว่ามันจะคุยได้ไหม
Just to hear your voice again.
อ้าว ยินดียินดีที่ บอกว่าเขาบอกว่า ขอแค่ได้ยินเสียงคุณอีกครั้งหนึ่ง โอเคฮะเราเรามาทางนี้เนาะ เพราะว่าเหมือนเราจะกลับไปยังสถานที่ที่เรา มาแล้วนั่นเองเพราะว่าเราเพราะว่าเราได้ cylinder มาแล้วอาจจะไปหาอลิซาเบธต่อ เฮ้ยขอบคุณมาก ให้มาแบบนี้ มีจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่าเอ่ย อาจจะได้ใช้ฮิว แน่ๆเลยฮะ เฮ้ยทำไมห้องมันรกอย่างเงี้ย เอ๊ะ เลี้ยวซ้ายได้ตรงไปก็ได้ฮะ ขอตรงไปดูข้างในก่อนแล้วกันเนาะเพราะเพราะว่าข้างในเป็นทางตันนั่นเอง มีพวก น่าจะเป็นการผลิตสูตรยาอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นของไอตัวที่มันขว้างใส่เราแน่เลย ไอแซคแผน แผนของไอแซค เหมือนเราจะจะใกล้ถึงคำตอบแล้วสินะ เกี่ยวกับเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เหมือนเขาน่าจะผลิตคิดค้นอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจแล้วกันเนาะผมจะพยายามไม่แปลให้เสียเวลานะ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่ามาข้างหลังนะ เฮ้ยมีเสียงคนมา ไม่ได้ยินเสียงเหรอ เฮ้ยลูกแก้วอะไรอ่ะ อุ้ยเฟี้ยวมาก เป็นเป็นเหมือนขึ้น เฮ้ยเป็นเป็นเหมือนขึ้นเสียงวะ นี่ไง ใส่แก้วหูไปสิ ก็มาดิครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยโฟนิกเมดูล่า หัวใครอ่ะ ผมว่าผมผมว่าอาจจะเป็นถ่านว่ะ ผมว่าละใช่ด้วย เดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ไปได้ฮะทางนี้ ขอเข้าก่อนแล้วกัน ห้องเซฟ สวยงาม เฮ้ยตอนนี้ผมมีเครื่องนี้แล้วเอาช่วยชีวิตตัวเองได้แล้วฮะเผื่อเผื่อเราติดกับเนาะ ไหนฟังสิ เป็นเพลงอีกแล้วแน่เลยผมว่า เอาร้องไห้ ทำไมอ่ะ อ้าว เศร้าทำไมอ่ะ เอาผมกดผมผมกด E ไปแล้วขออภัยด้วยจริงๆนะ ข้างในข้างในอ๋อมัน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 อยู่ข้างในอยู่เลยฮะ ติดตันนานจังหรือว่าหายแล้ว ไปกันต่อดีกว่า ไปฮะ ข้างหน้ามีคนนึง ตรงนี้มีเทียน ไอ้นี่ดูแล้วน่าจะ มาทางนี้ เราก็กลับสี่ล้ออะไรวะ เฮ้บ อ้าวหนีไปซะแล้ว โอเคถ้างั้นผมขอจบคลิปตรง part นี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จะได้ไม่นานมากนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะ หนึ่งพัน sub แล้วอีกแค่ประมาณสิบกว่าคนเอง ยังไงก็ กดกระดิ่งแล้วก็ไปกดไลค์ที่ Fan Page กดติดตามได้นะครับผมสำหรับเกมนี้ Maid of Sker part นี้ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ครบ หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่ มีกิจกรรมฉลองแน่นอนครับผม part นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จากกันในห้อง save ดีกว่า จากกันแบบข้างนอกมันไม่ดีนะ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเจอ